บอกว่า โอ้โห ไปเอาเรื่องเก่าตั้งแต่หลายปีมาแล้วได้จะใดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ เขา โจมตี โจมตีแกมานานแล้ว <laughs> สี่ สี่ห้าปีแล้วหรือแปดปีสี่ห้าปีใช่ไหม อะไรประมาณนั้นนะคือเรียกว่าถึงพริกถึงขิงนะทั้งสองคนนี้นะครับนะครับ นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นวันนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือในที่สุดก็มีตำรวจนะฮะท่านก็ มาน้อยใจบ่นว่า ตำรวจผู้น้อยนะจะต้องให้ไปรับนั่นรับนี่นะครับก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ในกับ เรื่องนี้เห็นติดตามอยู่นะครับเหมือนกับว่าผบ.ตร.นะครับท่านจะได้ นะครับนำไปสะสางต่อไป ตรงนี้ดีไหมครับ คือถ้าถ้าคนระดับคุณชูวิทย์จับเรื่องอะไรมาเนี่ยมันจะมีอิทธิพลต่อสังคม นะฮะ จะมีการตรวจสอบ แต่ถ้าพวกเราหรือใครมาเปิดโปงหนึ่งกลัว กลัว นะครับ ถ้าจะ อ่าถ้าอ่าคือสมมติว่าเขาลงตรงนี้มันก็อยู่แค่นี้ เช่น คลิปนี้มาจากช่อง ออยสี ออยสีนะครับ และผองเพื่อน นะ ดังนั้นอาจจะมีคนแนะนำเฮียว่าเฮียมีอะไรดีๆเฮีย ก็ประมาณนั้นเลยนะฮะ ผมเชื่อว่า ท่านไม่ได้ ไม่ได้หาเองแน่เลยนะฮะนะครับ เรื่องนี้มันมีมีผลยังไง มันมีผลยังไงครับหนึ่งได้ตรวจสอบเผื่อมันมีเรื่องนั้นจริงถือว่าไม่ผิดนะครับถือว่าผิดนะ ใช้คนผิดประเภท ตำรวจ การท่องเที่ยว จะต้องมายกกระเป๋าให้ใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ นะครับ อันนี้ต้องปรับกันต่อนะปรับให้เข้าระบบกันต่อนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องเนาะนะครับ ดังนั้นคือเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องถัดมาของ ของสองคนที่เขามา มาเอี่ยวเอี่ยวกับลุงพลนิดหนึ่ง นะครับก็มีการพูดกันกระทบ ในมุมมองของใครของมันนะนะครับ ก็อย่างชัดเจนนะครับตอนนี้ก็เรียกว่า ทุกอย่างก็กำลังดำเนินไปด้วยดีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า นะครับ ท่านผู้นี้เขาอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสี่สิบ เจ็ดนาทีสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดวินาทีนะครับที่ผมได้พูดมานะครับสองร้อยสามสิบหกท่านนะครับหกร้อยแปดสิบท่านนะครับหกร้อยแปดสิบท่านอีกสี่ร้อยไลค์เองอ่ะอีกสี่ร้อยไลค์เองนะครับนะฮะ ประเด็นอื่นประเด็นถัดมาย้ำอีกทีนะครับท่านที่มาใหม่นะครับ พวกเรานะครับ เอฟ ซี พอตนะครับยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลนะครับ พวกเราเห็นด้วยสนับสนุนใครก็ได้ครับทำดีก็คือนะครับโปรโมทสินค้านะครับสนับสนุนสินค้าซึ่งพวกเรา ที่ติดตามทุกช่องนะทุกช่องก็ โปรโมทสินค้าอยู่เสมอนะครับนั่นคือการไม่หยุดนิ่งนะครับให้เกิดการซื้อขายนะครับ แล้วก็บอก YouTube ยูทูบเบอร์มีมีหน้าที่บอก นะครับว่าทุกท่านครับนะครับ สินค้านี้นะครับ เราเต็มใจที่จะ นำเสนอมาตลอดสองปีนะครับดังนั้นใครที่มี กำลังทรัพย์ซื้อแบบนี้นะครับผมผมชอบแบบนี้ ผมชอบแบบวิธีของคุณหนิงแบบนี้นะครับคือใครใครอยากซื้ออ้าวสั่งสั่งตรงมาอ้าวเช่นสั่งตรงมาใคร อาจจะให้ประกาศชื่อก็ให้ส่ง บินมาจะได้ประกาศนะครับคือมันประมาณว่า ทำเป็นวาระในกลุ่มนะครับทำเป็นวาระในกลุ่มนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี พตเราก็คือกระจัดกระจายไปทุกกลุ่มนะครับกระจัดกระจายไปทุกกลุ่มนะครับท่านอาจจะไปซื้อที่กลุ่มนู้นเสร็จแล้ว สมมติอาจารย์มาบอกว่า ช่วยโปรโมทสินค้าช่วยซื้อหน่อยครับแบบนี้แบบนี้ ท่านก็คงไม่มาซื้อตรงนี้เพราะว่าท่านซื้อมาแล้ว หนึ่งคนก็หนึ่งครั้งใช่ไหมฮะโดยมากเนาะดังนั้นขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะฮะ นะเราก็โปรโมทนะครับให้เข้มแข็งต่อไปสินค้านี้นะครับเราจะต้องมั่นใจว่าคนสั่งซื้อเขาจะเอาไปใช้ สองเขาได้สินค้า ตรง ติดตามสินค้าได้ เพราะเขาเอาเงินที่เขามีนะซื้อ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะเราก็เรียกว่า เป็นเข้าสู่ระบบธุรกรรมทางธุรกิจอย่างถูกต้อง นะครับดังนั้นทุกคนที่โปรโมทสินค้าอยู่ถือว่าโอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับนะฮะ ซื้อมาขายไปนะฮะ นะสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็นึกถึงตรงนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ปกป้อง ปกป้องนะครับประสบการณ์ต่างๆที่มีขึ้น ในการซื้อขายสินค้าประสบการณ์เหล่านั้นจะต้อง เป็นประสบการณ์ตรงที่ดี นะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็น อ่า เป็นภัยมาถึงลุงพลป้าแตนเองนะครับต้องก็ฝากเรื่องนี้นะครับบางทีเราก็ นะครับ ให้อยู่ในระบบที่ถูกต้องนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะฮะห้าสิบไลค์นะครับ อีกประมาณสองร้อยไลค์นะครับผมนะฮะเวลายังเหลือเวลายังเหลือสิบนาที นะเป็นหลักนะครับนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมลืมนะครับเดี๋ยวผมโปรโมทนิดนึงนะครับโปรโมทนิดนึง คุณรู้ไหมว่า ที่นาลุงพลจะเกิดอะไรขึ้น ที่นาลุงพลเขาเตรียมนะฮะทำกิจกรรมอะไรบ้างท่านรู้หรือเปล่า ท่านรู้หรือยังนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับผมหาก่อนนะ เซฟไปไหนเนี่ย เซฟไปไหนเนี่ยนะครับ ที่นาลุงพลนะครับจะมีการ จัด นะครับ จะมีการจัดกีฬา จะมีการจัดกีฬาขึ้นนะครับ อ้าว พอหาก็หาไม่เจอ เฮ้ย อะไรเนี่ย ให้ อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อ อ๋ออ๋อผมไม่ได้จดเออผมไม่ได้เซฟแต่ผมดูในไลน์ ผมดูในไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมดูในไลน์นะฮะผมไปดูไลน์ของท่านที่ส่งมาก่อนนะครับ โปรโมทอีกครั้งนะครับโปรโมทอีกครั้งครับ ตะกร้อนะครับ ลุงพลป้าแตนครับนะครับลุงพลป้าแตนครับนะครับ ลุงพลป้าแตนครับ อ้าว หายไปเลย เอ๊ะวันนั้นผมอ่านของใครลุงพลป้าแตนครับ ลุงพลป้าแตนครับ <laughs> เขาจะหาหาไม่เจอลุงพลป้าแตนครับ นะฮะ เอออยู่กับใครอ่ะใครส่งมาให้ผมนะผมจะอ่าน ผมนึกว่าผมเซฟไว้แล้วเนี่ย อ่า หาไม่เจอ ลุงพลป้าแตนครับนะครับก็จะจัดมามีเกี่ยวกับตะกร้อนะครับตะกร้อนะครับจำได้ว่านะครับ ที่หนึ่งนะครับ มีรางวัลให้ถึง หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับที่สองก็คือ หกหมื่น บาท หมื่นบาทพร้อมถ้วยรางวัล นะครับหรือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือที่สอง ผมก็ไม่เข้าใจว่าสมัยนี้ทำไมเขากลัวเด็กเสียใจหรือว่า ต้องได้ที่สองที่สามนะ รางวัลชนะเลิศอันดับรางวัลชนะเลิศนะครับก็ได้ไปต่อมารองชนะเลิศอันดับหนึ่งนี่นะแล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ สมัยก่อนเรียกว่าที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ แต่นี้ก็ต้องเปลี่ยนคำใหม่นะฮะ <laughs> นะบางทีเราก็งงนะเออทำไมไม่บอกว่าที่สองที่สามแล้วก็จบนะครับนะครับลานองค์ปู่ต้านยาเสพติด เซปักตะก้อหกพคสองห้าหกหก สิบหกทีมครบแล้วโอ้โหครับครบแล้วฮะ นะครับ ครบแล้วนะครับ แสดงว่านะครับ พฤษภาคมนะ นะครับ เราเราไปดูก่อนว่าวันนั้น ตรงกับวันอะไรนะครับเพราะว่า เป็นวันที่ลุงพลนะได้กำหนดเป็นวันที่หก นะครับพฤษภาคมนะนะครับ ครบแล้วด้วยนะค่าสมัครทีมละห้าร้อยเองนะครับนะฮะ แต่รางวัลยิ่งใหญ่มากนะครับนะฮะรางวัลยิ่งใหญ่นะครับ นี่คือครั้งที่หนึ่งนะ ลุงพลป้าแตนครับครั้งที่หนึ่ง นะครับ แสดงว่ามันจะต้องมี ผมว่าในมุมมองความคิดของลุงพล จะสร้างตรงนั้นน่ะ เป็นลานที่ลานกีฬาก็ได้นะลานวัฒนธรรมและลานกีฬา นะครับลานวัฒนธรรมลานกีฬานะครับค่อยๆทำไปเนาะนะครับดังนั้นสิ่งที่ลุงพลจะได้ เงินเพื่อจะนำไปสร้างบูรณะหรือสร้าง สถานที่ใช้ในการ กิจกรรมนั่นแหละครับก็คือมาจากนะครับการสนับสนุนโดยตรงนะครับอยู่ที่การทำ ธุรกรรมทางธุรกิจนะครับซื้อมาขายไปนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับของมนโอมโฮมซับนะครับก็ฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านด้วยนะครับก็คือซื้อซื้อตรงไปตรงมานะครับซื้อตรงไปได้สินค้าซื้อตรงไปได้สินค้าโดยตรงนะครับผมถือว่า เราจะได้ รู้สึกว่าเราเนี่ย นะ เห็นคุณค่าของสินค้าจริง เห็นคุณค่าของสินค้าจริงนะครับก็ฝากเรื่องนี้นะฮะ ขอบคุณมากๆครับหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณเนาะนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับไม่ถึงพันก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเดี๋ยวดูนะครับท่านต่อไปเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ สถานที่ต่างๆที่ท่านอยู่ไม่ว่าที่ไหนนะครับขอให้อย่าแผ่วพานนะครับอันตรายใดๆนะครับตั้งแต่ลมแรงนะครับหรืออะไรทำนองนี้นะขอให้ท่านอยู่ที่ไหนหมู่บ้านท่านที่อยู่ก็ขอให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายจากธรรมชาตินะครับเพราะว่าบ้านผมหมู่บ้านผมก็ผ่านมาแล้วนะครับเรียกว่าใจหายใจคว่ำนะครับ เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับใน แต่ละฤดูกาลนะครับ เราเรียกว่าทำดีคิดดีพูดดีทำดีไว้อย่างนี้แหละครับเพราะว่าพวกเรา วี เอฟ ซี พตเราจะคิดดีพูดดีทำดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับตอนนี้ลุงพลก็กำลังทำงานอยู่ครับทำกลางวันไม่ไหวครับ ร้อนเสียเหงื่อมากนะครับทำกลางคืนสบายเย็นสบายนะครับก็นะครับตอนนี้ผมก็ยังดูอยู่ว่า เขาทำไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ